สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราพยากรณ์ทำนายฝัน วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตากันนะคะ ชาวราศีกรกฎการจัดระเบียบชีวิตใหม่ทั้งภายในและภายนอก การเคลื่อนย้ายของดวงดาวส่งผลลึกซึ้งต่อจิตใจ โดยเฉพาะดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีกรกฎ โคจรให้พลังด้านอารมณ์ ความรู้สึก และสัญชาตญาณแม่นยำเป็นพิเศษทำให้การตัดสินใจจากความรู้สึกภายในมักถูกต้อง ดาวพฤหัสบดีทรงแรงสนับสนุนด้านโอกาสการเติบโต และความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือครอบครัว ดาวเสาร์ให้บทเรียนเรื่องความรับผิดชอบ ภาระหน้าที่ และการปล่อยวางสิ่งที่แบกรับเกินจำเป็น ดาวศุกร์ช่วยเสริมความเมตตา เสน่ห์และความรักในครอบครัว ส่วนดาวอังคารกระตุ้นอารมณ์หงุดหงิดง่าย หากเก็บกดความรู้สึกไว้ ด้านการงาน เดือนนี้ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และความอดทนสูง งานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล บริการ สุขภาพ อาหาร ที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ และงานที่ต้องใช้ใจจะให้ผลดี ผู้ที่ทำงานประจำอาจรู้สึกภาระหนัก หรือกดดันจากความคาดหวังของผู้ใหญ่ แต่หากอดทนจะได้รับการยอมรับในระยะยาว ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายเกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว อาหาร ของใช้จำเป็น ลูกค้าจะให้ความเชื่อใจเพิ่มขึ้น ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดี มีรายรับสม่ำเสมอ แต่มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว บ้านที่อยู่อาศัย สุขภาพหรือการซ่อมแซม ควรจัดงบประมาณให้รอบคอบ จะผ่านไปได้โดยไม่ตึงมือ บางท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากครอบครัว ทรัพย์สินหรือมรดก ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่อบอุ่นจริงใจจากคนใกล้ตัว หรือการทำงานร่วมกัน ความสัมพันธ์พัฒนาอย่างช้าๆ แต่ลึกซึ้ง คนมีคู่ ความรักต้องการความเข้าใจและการดูแลซึ่งกันและกันเป็นพิเศษ บางช่วงอาจมีอารมณ์น้อยใจ หรือคิดมาก ควรพูดความรู้สึกตรงไปตรงมา จะทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้น บางคู่มีเกณฑ์วางแผนเรื่องครอบครัวหรือบุตร ข้อควรระวังคือ อารมณ์แปรปรวน ความเครียดสะสม ปัญหาระบบกระเพาะลำไส้ น้ำหนักตัวและการนอนหลับ ควรดูแลสุขภาพใจและกายควบคู่กัน การปฏิบัติตัวเสริมดวง ควรทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ปล่อยปลา ให้น้ำดื่ม บริจาคสิ่งของแก่ผู้ป่วยหรือเด็ก สวดมนต์บทเมตตาใหญ่ก่อนนอน จะช่วยให้ใจสงบ และเสริมพลังบวก สีมงคลประจำเดือนคือ สีขาว สีเงิน สีฟ้าอ่อน เลขมงคลคือ สอง เจ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง วันมงคลคือวันจันทร์และวันพฤหัสบดี บทสรุปเดือนมกราคม พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนแห่งการเยียวยาใจ และการตั้งหลักชีวิตของชาวราศีกรกฎ การเคลื่อนย้ายของดวงดาวช่วยให้เรียนรู้การปล่อยวางและดูแลตนเองมากขึ้น หากเชื่อสัญชาตญาณและจัดสมดุลชีวิตให้ดี จะพบความมั่นคงทั้งงาน การเงิน และความรักอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่ยั่งยืน สาธุ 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 ความโชคดีจงเป็นของคุณ และเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ สวัสดี ขอบคุณค่ะ